และก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็นะครับมาพบกันอีกในการนะครับสอนภาษาอังกฤษวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับที่อนุญาตให้คุณครูนำหนังสือภาษาอังกฤษชั้นป .ห้า มาสอนนะครับ ชื่อหนังสือว่า Say Hello ไฟว์ นะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ สิบห้า นะครับนะ นักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจนะสมานะนะครับ <laughs> สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปต่างๆของคุณครูได้นะครับ ใน YouTube ช่อง krunan channel นะครับ และก็ใน Facebook Fanpage นะครับ ชื่อ แฟนเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ เรามาเข้าในเนื้อเรื่องหน้า สิบห้า กันเลยนะครับผม หน้า สิบห้า หัวข้อ B นะครับ ชื่อหัวข้อว่า ask ask and answers นะครับ อ่านว่า ask ก็ได้ อ่านว่า ask ก็ได้นะครับ ask and answer ask ask นะครับ แปลว่าขอร้อง แปลว่าถามนะครับนะ answer หรือ answer แปลว่าตอบนะครับ คือให้ถามและตอบนะครับผม โดยสมมุติบุคคลขึ้นมาสองคนคือบูมกับเจมนะครับ บูมถามเจมว่ายังไงครับประโยคแรก บูมถามว่า where does your father work ถ้าถาม where does your father work เนี่ยนะครับ ก็คือตอบตรงๆนะครับ คือถามตรงๆว่าคุณพ่อของคุณนั้นทำงานอยู่ที่ไหนนะครับนะ ถามเป็น present simple นะครับ เป็นปัจจุบันนะครับ ก็เลยเอา verb to do มาช่วยนะครับนะ เป็น where does your father work นะครับ คุณพ่อของคุณทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ เจมก็เลยตอบว่า he works in a hospital เมื่อถามด้วย what does your father work นะครับ เมื่อตอบประธานเป็นนะครับ เป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม กริยาต้องเติม s นะครับนะ คือ work ก็ต้องเติม s ทันทีจำไว้เลยนะลูกนะ ก็เป็น he works in a hospital แปลว่าอะไรครับ แปลว่าท่านทำงานหรือว่าเขาผู้ชายคนนั้นก็คือคุณพ่อมันเรียกว่าท่านก็ได้นะครับ ท่านทำงานในโรงพยาบาล และบูมถามยังไงต่อครับ บูมถามต่อว่า what does he do นะครับ what does he do ในที่นี้นะลูกนะมันต่อเนื่องมาจากหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่คุณครูอธิบายไป ไม่ได้แปลว่านะครับ แปลว่าอย่างนี้ก็จริงนะครับตัวทีนะ แปลว่าเขาทำหน้าที่อะไรนะครับ จริงๆแล้วก็แปลว่าอย่างนั้น แต่ความหมายที่ลึกไปกว่านั้นก็แปลว่าเขาทำอาชีพอะไรต่างหากนะครับนะ ไม่ได้บอกหน้าที่นะครับ ในที่นี่ what does he do เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ แปลตรงๆว่าเขาทำอะไรนะครับ เขาทำอะไรในนี่ให้ตอบเป็นอาชีพนะครับนะ อย่าตอบว่าเขา เขาทำอะไรที่นี่ เช่นถ้าเกิดในโรงพยาบาล เขาเป็นเจ้าหน้าที่เข็นเปลอย่างนี้นะครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่อะไรดี เป็นนางพยาบาล เป็นคุณหมอ เป็นคุณหมอฟัน เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เจ้าพนักงานในโรงพยาบาล แต่ให้ตอบเป็นอาชีพนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ แปลว่าท่านทำอะไรนะครับ คุณครูก็เลยวงเล็บบอกว่าในที่นี้หมายถึงว่าท่านมีอาชีพอะไรต่างหากนะครับนะ ก็เลยให้ตอบเป็นอาชีพ เจมส์ก็เลยตอบว่าคุณพ่อเป็น he is a dentist คุณพ่อท่านเป็น ทันตแพทย์นะครับ ท่านเป็นทันตแพทย์ก็คือเป็นหมอฟันนั่นเอง อ่ะคุณครูคลิกไปก็เลยจบไปแล้ว ต่อไปเป็นตัวอย่างการคุยนะครับ ระหว่างนัดกับพิมพ์นะครับ นัดเลยถามว่า who is that? Who is that แปลว่าอะไรครับ Who is that? Who is that แปลว่านั่นคือใครนะครับ นั่นคือใคร พิมพ์ก็เลยตอบว่า She's my mother. She's my mother แปลว่าอะไรครับ หล่อนหรือว่าท่านหรือว่าเขานะครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของฉันเองนะครับนะ She's my mother. นัดถามว่าไงต่อครับ นัดถามว่า Is she a teacher? Is she a teacher? แปลว่าอะไรครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนตามหลักไวยากรณ์ก็คือมี verb to be มาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมี verb to be อยู่ด้วย ก็นำ verb to be นั้นมาเป็นคำถามได้เลยนะครับ มาขึ้นต้นประโยคได้เลย ก็เป็น is she a teacher ก็แปลว่าหล่อนเป็น หรือว่าหล่อนหรือว่าท่านก็ได้ก็ได้นะครับนะ ท่านเป็นคุณครูใช่หรือไม่นะครับ แปลว่าอย่างนั้น ทีนี้พิมพ์ตอบว่าไงครับ พิมพ์ตอบว่า no she isn't นะครับ คุณแม่ไม่ได้เป็นคุณครู แต่คุณแม่เป็น she is a she's นะครับเวลาอ่าน she's เพราะเป็นตัวย่อนะครับ ย่อมาจาก is นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็น apostrophe s นะครับนะ She's a secretary เป็นอะไรครับที่เรียนมาในหน้าก่อนหน้านี้ เป็นเลขานุการนะครับ มีพูดต่อไหมครับ น่าจะไม่แล้ว ก็ไปคนอื่นพูดคุยกันอีกนะครับ ระหว่างพงนะครับกับพินนะครับ P O N G นะครับ ภาษาอังกฤษชื่อคนนี่อ่านปองก็ได้นะครับนะ จะอ่านว่าปองก็ได้ อ่านว่าพงก็ได้ แต่ที่ที่นี่คุณครูอ่านว่าพงก็แล้วกันนะ เพราะพงกับพินมันคล้ายๆกันพี่กับน้องนะครับนะ พงกับพิน พงถามว่า who's that นะครับ Who's that แปลว่าอะไรครับ แปลว่านั่นคือใครเหมือนเดิมนะครับ พินเลยตอบว่า he is Tong นะครับ T O N G ก็เหมือนกันนะครับ ภาษาไทยจะอ่านว่าทองก็ได้จะอ่านว่าต๋องก็ได้นะครับ หรือจะอ่านว่าธงก็ยังได้อีกเหมือนกันนะครับ อ่านได้หลายอย่างแต่คุณครูอ่านว่าทองก็แล้วกันนะ He is Tong. He is my uncle. He is a taxi driver. He is Tong นี่เป็นชื่อคนอยู่แล้วนะครับ เขาคือทองก็คือเขาชื่อทองนั่นเอง He is my uncle. Uncle แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณลุง แล้วก็แปลว่าคุณอานะครับ คุณอาและคุณลุง แต่คุณอาผู้ชายนะ ไม่ใช่ผู้หญิง ถ้าอาผู้หญิงนี่ใช้ aunt. He's a taxi driver เขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ หรือมีอาชีพขับแท็กซี่นั่นเอง ก็น่าจะจบอีกหนึ่งคู่สนทนา ทีนี้ ให้มา say the answers อีกแล้วนะครับ ก็คือให้ตอบคำตอบหรือว่าหาคำตอบพูดคำตอบนั่นเองนะครับ ถ้าแปลตามตรง say แปลว่าพูดก็ได้นะครับ พูดหรือบอกก็ได้นะครับ say แปลว่าบอกก็ได้ ในที่นี้คุณครูแปลว่าบอกนะครับ ให้บอกคำตอบนั่นก็หมายความว่าให้หาคำตอบหรือให้ตอบคำตอบนั่นเองนะครับนะ James' father is ที่เรียนมาเมื่อกี้พ่อของเจมส์เป็นอาชีพอะไรครับ is a ให้ตอบอาชีพ พ่อของเจมส์เมื่อกี้เป็น dentist เป็นอะไรครับ เป็น dentist เป็นนายทันตแพทย์หรือเป็นคุณหมอฟันนั่นเองนะครับ พ่อของเจมส์เป็นทันตแพทย์ ข้อที่สองพิมพ์อันนี้เป็น apostrophe s นะครับนะไม่ได้ย่อมาจาก is นะครับ อะไรของพิมพ์ครับ ไม่ได้เป็นครู ตรงนี้ก็อะไรของพิมพ์ครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่ภาษาอังกฤษก็ mother. Pim's mother is not a teacher ก็คือคุณแม่ของพิมพ์ไม่ได้เป็นคุณครูนั่นเอง ข้อต่อไปครับ ทอง is Pin's จุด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 ทองเมื่อกี้ทองเป็นอะไรครับ เป็นอะไรของพินนะครับนะตอบว่าไงครับ ตอบว่า uncle นะครับ uncle แปลว่าคุณลุงหรือว่าคุณอาผู้ชายนะครับ ทอง is Pin's uncle นะครับ ทองเป็นคุณลุงหรือเป็นน้าชายหรือเป็นอาชายนะครับของพิมพ์นั่นเองตอบว่า uncle นะครับ ก็น่าจะจบหน้าที่ สิบห้า แล้วนะครับนะ ก็จบหน้าที่ สิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันในหน้าที่ สิบหก ต่อไปครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.